ดูเงาเงา
สวัสดีค่ะ
ของเขามี
เรามาเล่นทินเนอร์กันนะ
เอามีจริง
บ่เมาถึงขนาดดอก
ๆคนนั้นอยู่ซึมเศร้า
มาขอทินเนอร์หน่อยสักกระปุกนั่งดึงดาว
ทั้งเธอและเขาเล่นทินเนอร์ เล่นนะค่ะค่ะค่ะ
เราต้องขัดไหม
ไม่ขัด
ขัดก็ได้ไม่ขัดก็ได้
ขัด ก็ได้ไม่ขัดก็ได้ ป้าชาวบ้านเจ้าจะขัดไหม ฮะ
ค่อยลองดู
โอ้โห
โอ้ยนี่ความแรงเห็นไหม
โอ้โห
มาแรงเลยนะเราอ่ะ
ความแรง
ไปดึงเข้าตาดิ
เออแต่มันกระเด็นขาตาละปิดไหนมันมันไม่ออกไหนคน
บอดเลยแล้ว
ปิดเลย
มันบอดเลยแล้ว
เมื่อไหร่คะจะคัด
เอาตัวนี้
ใหญ่โพดคนกำลังคอยพัฒนาเกลียว
เออเกินกำลัง ถอยแล้วยกมา ถอยมาตั้งไว้
ค่อยจ่อยๆอยู่
ยาชี นั่น โอ้ย นั่งหาวแล้วนี่
หนักก็เอาเบาก็สู้แต่ว่ามันเบาแล้วมันง่วง
เขาให้ทำงานสบายแล้วไม่ชอบ
คนปกติจะไปยอมแพ้คนหอบหืดได้ไง
ใช่ค่อยหอบหืด
คนหอบหืดไปลงทุนหาแปลงมันน่ะ
อืม
เออ
คนปกติอ้อยไม่ออกมาลุยกันเลยอ่ะ
อืม
ดูยังไงเนี่ยนั่งหาวนอนหาวเลย แล้วก็โดนกาวอีก
มันโดนอยู่แล้วเราจะกาว มันบ่ถือกาวไปว่าบ่ได้ใช้งานเลย
เอาแล้วนะจะดึงดาวแล้วนะ
เอากรรไกรตัดออกเนาะให้มันเหลืออยู่หน่อยๆตรงกลางอันเนาะ
อืม
พอดีทางมันเนาะ เอาแปะเอากรรไกรตัดออกสีแหวมันนะนะปล่อยมันนะให้มันเหลือแต่ตรงกลางมัน
เดี๋ยวเลย บัวมันหนามันแข็งเขาเลยตัดออก
นะ
ดันนี่ดัน
นั่งลงมายายเอ้ยบ่เมื่อยบ่
อันนี้ดันก่อนไหม
ไปเอา ของมา อยากเอา
มันจะยืมไปเอาไปเพื่อสูอีกของเพื่อมดก่อน เอาบล็อกเอาบล็อกมาดัน
แต่ก็ว่าเมื่อยนะนั่งเจ้าเมื่อยเลยไหม
บล็อกบล็อกบล็อก ตัวนี้ยังไม่มีเป็นบ่นี่ป้าเทบ้านนี่
ฮะมันแข็ง
บล็อกค่ะ
ไปทุบใหม่อ่ะ
ดันไป
ให้มันนิ่ม ไม่ได้เหรอ
อืม
นั่นอย่าว่าแต่คนเช็ดเลย
จับ อืม อืม
ใครทำก็ง่วงนอน
อืม
อย่านั่งหนีบ นั่งกดให้ป้า
เออ
จะได้ติด
ยาเขาเดินแผนกหอบมาให้นั่นน่ะ เออหอบมาย่าหอบมาไว้ตรงนี้อีก กองหนึ่ง อืมค่อยๆหอบมาไม่ต้องหอบมาเยอะ
จะติดไหมมาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน อืม
ฝนมานี่นะคะแต่อีมันจะว่า
นี่อ่าตรงนี้แหละ
เอาแล้วสามสิบกระสอบ
เอาลง มาก่อน
ไม่อยากอะไรป้าดากับป้ายาชีก็ไปกรอกข้าวไป ตั้งใส่กระสอบเอาไว้
ไปก็ข้าวไป
ไปไปไปอยากกรอกอะไรกันอะไรอยากขั้นกันอะไรไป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 
ไปกรอก
อยากขั้นอะไรก็ได้นะไปไป
กูย่านฝนตกกูย่านฝนตกกูย่านฝนตกยากเลย
เอาแล้วก็ไปอาบน้ำมันได้
สองสามมือที่แล้วขึ้นมือนี่มันคือบ่ย่าน
แต่ถ้าออกน้ำมาแล้วอาบน้ำมาแล้วสามเทื่อนะคะให้ขาว
อันนั้นไป ปีมันมืดมาอยู่แล้ว
ไป
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
ไปลงคลิปก่อนแล้วไปกรอกเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่
นี่ใช้แปรงนี้ดีนะ
น่าเคยว่าอะไรตัวแปดนาทีแบบนี้กินไปก่อเข่าไป
ะ กดข่าวกับแปดนาทีอีก
ไปกรอกให้มันเร็วแล้วลงทีเดียวสองคลิป
เอาแค่กาวเขาก่อนนี่ แค่กาวเขาก่อนนะ
เออใช้อันนี้มันค่อยไม่กลิ่นเท่าไหร่นะ
เอา
โอ้โหเมื่อวาน
เราทากันเมื่อวานมันเยอะเก
ที่นี่คอย
ิน
นี่มันขึ้นงี้เลย
นั่งนะ
มันเยอะมันย่อยมัน
มันมัน
แล้วคอยไปเอา
เต็มอยู่
มันสูดเข้าไปข้างในจมูกเลยแบบอย่างนี้เลยปวดหัวเลยมึนเลยอ่ะ
แป้งมาให้กันเด้อ
เจ้าใส่เยอะมากจนแบบว่ามาจับดูไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นคราบกาว
อืม
เอาน่ะเป็น
อ้าวไปกลมดกป้าเทศอีกครึ่ง
เสียงกูได้มาอีกบ่
อันนั้นอย่าชี้
เฮ้อ
ใครมาอย่าชี้
ที่บ้านนางรำบ้านสรศรี
จะไม่อย่างวัน
อืมเออ
จากไปเพอ
อ๋อมาเอาไปอันนั้น
อ๋อแล้วก็เราท่อง จะทำกระทงแข่ง
โอ้
อ๋อเขาจะทำกระทง
ใบเลิงๆนะพ่อเออเอาโลด
วันไหนเนี่ยกระทง ลอยวันไหนนี่
อ๋อพรุ่งนี้ไง
ถ้าได้ปิดเอาโลดใบเลิง
ฮะ พรุ่งนี้
เดี๋ยวเราก็ไปทำกระทงกัน
โอ้
อย่าไปวุ่นวายนะเขาจุ๊บเจ้าเด้อไปหาก่อเข่าเด้อเด้อ
ไม่เป็นไร
อย่าไปวุ่นวายนะซุ่มกับเจ้า สี่บอกเพิ่นก็พอแล้วมันเห็นอยู่ดอก
ป้าด่ายางไปเพื่อเสือเฮ้ยบัดนี้
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไม่ได้ไปเอาไปตองเหรอ
จะถ่ายคลิปให้เขาด้วยแหละ
เออนี่ผ่านบอกขนาดเขาอีกขี่ซาเล้งมายังถ่ายคลิปมาข้างๆอ่า
อืม
ลมหายใจแกเป็นเงินเป็นทองหมด
ยกคำไปเก็บไปมันเรียบร้อยเลยเด้อกอกแล้วหัน
ถ่ายคลิปก่อนนะ
ลมหนาวมากปานนี้มันอยากฝนอยู่
อืม
อย่าบอกแล้วตัวก็มีแล้ว
มันบ่ตกมันตกมื้ออื่นพุ่น ตกลอยกระทง เสื้อข่อยนี่
ถ้ากระทง ถ้ากระทงมาตกยักปี
แต่จะเบิ่งรวดลอยกระทงบิงน่ะ นั่นไปว่าละตัว
อุ้ย
เป็นคือเนาะ
อย่าง
เมาเก่าคนว่ะ
แต่ถามมาได้มากพอดีแล้วเราถ่ายแล้วจะเก็บใบแล้วหมดละ
เคยเคยเห็นเอียนอยู่ว่ะ มูนเอาซีเมนต์ไปได้เอียน
ได้แปรงสีฟันดีแล้ว
ดี มันไม่มันไม่มันมันไม่มันเด้งไงมันไม่เหมือนแปลงแปลงไม่เหมือนเป็นผ้าไงมันก็เลยแบบแข็ง
ใช่ เนี่ย ฟันเลยอย่างนี้เนี่ย
อืม
สบายเลยเนี่ย
เอาไหม
ไม่เป็นไร
สบายเลยป้าเอ้ย
แต่ว่า
ไม่ใช่หรอกก็ได้บ้าน
เอาไหมมีอันหนึ่ง
ฮะ
อีกอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันแข็งแล้วมันก็ <laughs> มันก็นั่นแหละมันยังไหม
ถ้าเราทิ้งไว้มันแข็งแน่นอน
แต่เรากวาด
มันยังไหม
เออ
กวาดวางไปมันจะติดหรือเปล่าต้องมี
ลองดู
แปะไว้นะ
เอาเอาเอาเข้าไปข้างในไม่ได้อีกหรอ
ได้เดี๋ยวเราเอานี่เสร็จก่อน
อืม เดี๋ยวกันอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อภูกันก่อน ไม่ต้องภูกันแล้วแปรงสีฟันนี่แหละ
มันไม่ได้ขนาดนั้น จะให้ง่ายก็ใส่ถุงมือถูเอาก็ได้ เขาจะว่าหอมใหม่กันไปเลย
อืม
นั่นมาหอบให้เขาเจ้ามันเลี้ยวมาเนี่ย
แค่กาหันไปแล้วไปเดี๋ยวหอมมาหายแล้ว
ยาชีมาหอบให้ป้ามาเนี่ย
ไป
หอบท่อให้ป้ามาเนี่ย
เออไหนบอกทำเป็นคู่นะ
เออน้ำไข่หอบมาเฮ้อะไปบอก
งานบ่เรียบร้อยเลยอ่ะ
เออ งาน
อืมหอบไปแล้วสองอันแล้วว่ะ
ออกมาแล้วสองอัน
พี่เห็นป้าหรือเปล่ากล้องป้า ทำไมหันไปทางโน้นอ่ะ
โอ้ยหันให้ไผนี่
ใครหันกันแล้วป้าหันถูกแล้วเนี่ย
โอ้ยใครหันกล้องป้าจะบ่ฮู้เด้อ
เอาก็จะมีพี่ไอ้กับป้าไทยบ้านอยู่ตรงนั้นอ่ะ
บ่บ่ได้จับกล้องป้าเอง
ใครจับ
บ่บ่ได้จับ